สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับวันหยุดนะครับ วันนี้มานะครับมาสอนวิธีการทำสลักนะครับ สลักเชื่อมโขนกับตัวเรือนะครับ ให้สมส่วนครับ อันดับแรกก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ กรีดนะครับ โดยที่มีการทำเครื่องหมายนะครับ กรีดตามเส้นที่เราทำกำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆกรีดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมใช้สว่านดอกเล็กมากๆนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ทำการเจาะนะครับ มันจะทุ่นแรงนะครับ และสวยงามนะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ เจาะก็ให้นึกถึงเรือเรือจริงอะครับ เรือจริงรูปแบบยังไง เรือจำลองของผมก็รูปแบบนั้นนะครับ อันนี้ส่วนท้ายนะครับ ก็กรีดเหมือนส่วนหัวเหมือนกันนะครับ ใช้มีดโกนกรีดตามเครื่องหมายที่เราทำไว้นะครับ ค่อยๆกรีดนะครับ ที่สำคัญมีดโกนแนะนำเป็นมีดปลายแหลมนะครับ มีดคัตเตอร์นะครับ พูดผิดนะครับ มีดคัตเตอร์นะครับ ก็ให้เป็นมีดคัตเตอร์ปลายแหลมนะ แล้วก็ใช้สว่านเจาะเหมือนเดิมนะครับ ค่อยเจาะระวังนะครับ ระวังเรื่องของดอกสว่านหักด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ทำเครื่องหมายสำหรับใส่เหล็กต่อไปนะครับ ก็ให้อยู่กึ่งกลางไว้นะครับ ก็เพราะว่าถ้าเรือมีสลักเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องมันจะหลุดร่วงลงไปข้างใต้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้เหล็กที่เตรียมไว้นะครับ มาใส่และใช้กาวร้อนใส่นะครับ รอให้แห้งนะครับ หัวท้ายเหมือนกันครับ เช่นกันครับ หัวท้ายค่อยๆนะครับ จากนั้นก็ตัดนะครับ เมื่อรอกาวแห้งแล้วเราก็มาทำเรื่องของโขนนะครับ ในการทำเครื่องหมายและใช้เหล็กแหลมเจาะนะครับ ใช้สว่านเจาะนำนะครับ แล้วก็เตรียมนะครับตะปูไว้นะครับ ตะปูตีเข้าไปตามร่องใช้กาวร้อนนะครับ ดังดังวิดีโอนะครับ ใช้กาวร้อนใส่อีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นหนานะครับ ค้อนตอกนะครับ หลังจากนั้นรอให้แห้งก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ไม้นะครับในการที่เช็ดนะครับ พวกกาวออกนะครับ เพราะว่าจะไม่ต้องการให้กาวนั้นไปติดนะครับ ก็รอให้แห้งนะครับ เป่าก็ได้นะครับนะฮะรูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะครับ รอให้แห้งนิดนึงนะครับ ใช้ยานิดนึงนะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับ ก็ใช้สิ่วเล็กนะครับ กดลงไปนะครับ ให้เหมือนเรือจริงนะครับ หลังจากนั้นลองมาต่อดูนะครับ ก็เอาสว่านนำร่องหน่อยนะครับ กลัวเศษกาวอะไรไปติดนะครับ เวลาเสียบลงไปมันจะไม่ถนัดนะครับ ลองทดลองเสียบนะครับ นี่ก็คือผลที่ได้ออกมานะครับ เหมือนเรือจริงไหมฮะ แข็งแรงนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เลียนแบบใครนะครับ คิดค้นเองเหมือนกันนะครับ นี่ก็หน้าผมเองนะครับ เนี่ยนะครับ มานี้นะครับ อันนี้แล้วก็ถอด เห็นไหมฮะ เหมือนเรือจริงนะครับ แล้วก็เช่นกันครับ โขนท้ายก็เช่นกันครับ ก็ลองเสียบเข้าไปนะครับ ก็ทำสำรวจความเรียบร้อยนะครับ สว่านนำอีกทีนึง เศษกาวออกนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็นำร่องไปนะครับ ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ค่อยๆทำนะฮะ ลองทดสอบเสียง โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บายครับ สวัสดีครับ